สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ เป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะทำเมนูอาหารรสแซ่บนะคะ นั่นคือน้ำพริกกะปิแซ่บเวอร์กับไข่เจียวโบราณปลาสลิดทอด แต่คนทำยังไม่โบราณนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ก็มีกะปิ มีกระเทียม น้ำตาล น้ำปลา แดงใช้กะปิ 50 กรัมนะคะ เป็นกะปิระนอง ซึ่งหน้ากล่องก็เขียนว่ามีกุ้ง 99% เกลือ 1% แสดงว่าไม่เค็มนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวน มีมะเขือพวง มะนาว และแดงจะมีปลาสลิดอีก 3 ตัวนะคะ เอาไปทอดทานกับน้ำพริกค่ะ 400 กรัม สำหรับผักที่เป็นเครื่องเคียงมีเยอะนะคะ มีถั่วพูแตงกวามะเขือ แล้วก็ผักบุ้งมีหลายอย่างค่ะ แดงจะมีผักเอาไปต้มด้วย แล้วก็ราดด้วยหัวกะทิ ซึ่งแดงใช้ 100 ml นะคะ สำหรับไข่เจียวโบราณ ก็จะมีไข่ 5 ใบนะคะ เป็นไข่เป็ด 2 ใบ ไข่ไก่ 3 ใบ ไข่เป็ดที่โครงสร้างก็แข็งแรง ส่วนไข่ไก่นี่ก็จะนุ่มนะคะ ผักที่จะใส่ในไข่เจียวก็จะมี2อย่าง คือมีหัวหอมกับต้นหอม แล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไข่เจียวนุ่มค่ะ ไปทำต่อกันเลยค่ะ เริ่มจากหั่นหอมนะคะ ต้องหั่นให้หนานิดหนึ่งนะคะ เวลาทานแล้วมันจะได้กรอบๆค่ะ เดี๋ยวแดงจะหั่นให้เสร็จทั้งหัวหอมและต้นหอมค่ะ แล้วแดงจะคั้นมะนาวไว้เลยนะคะ มะนาวสดๆ ทำไข่เจียวนะคะ ใช้ไข่ 5 ใบ ไข่เป็ด 2 ไข่ไก่ 3 นะคะ เราก็ตีแค่ให้ไข่แดงแตกนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมกับหัวหอมลงไปนะคะ เติมน้ำปลาไปเศษ3ส่วน4ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติม น้ำมันไปอีก1ช้อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไข่นุ่มนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไป3ช้อนโต๊ะเอาไข่ ลงไปเจียวเลยค่ะ ไข่เจียวง่ายๆนะคะ ก็ กระจายไข่ ลงไป ข้างกระทะนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ต้องกระจายเยอะ เพราะว่าไข่โบราณนี่เขาจะทำแบบ หนาๆนะคะ แผ่นหนาๆ ที่คุณยายก็เคยทำให้ทานเนี่ย แผ่นหนาๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ ไข่เซ็ตตัวสุกเรียบร้อยเนี่ย ลักษณะแบบนี้ค่ะ จะเป็นไข่ก้อนหนาๆ แล้วก็มีหอมอยู่ข้างใน เป็นไข่เจียวโบราณที่เคยทานนะคะ เดี๋ยวเราตักไข่พักไว้ก่อนนะคะ ทอดปลาสลิด3ตัวนะคะ เอาไว้ทาน กับน้ำพริกค่ะ แล้วก็ต้มผัก ผักที่จะต้มก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ เช่นว่า ถั่วฝักยาว หน่อไม้ คือเอาผักสำหรับต้มแล้วก็ ใช้กะทิราดนะคะ พอเราต้มเสร็จ เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ทำกะปิให้สุกโดยการห่อใบตองไปจีนะคะ ทำความสะอาดใบตองก่อน แล้วก็เอากะปิ ไปจีนะคะ ทำแบบนี้จะทำให้กะปิหอมมากๆค่ะ พอเราจีกะปิสุกแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วเอากะทิ 100 ml ที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปเคี่ยวไฟอ่อนๆ ใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำหัวกะทิไปราดในผักต้มค่ะ เริ่มตำน้ำพริกกันค่ะ ใส่กระเทียมไทยนะคะ 35 กรัม กระเทียมไทยจะทำให้หอม แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนไปนะคะ 30 กรัม เหลือไว้นิดหน่อยสำหรับแต่ง แล้วกะปิที่เราจีไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลย ตำทั้ง3อย่างพร้อมกันเลยค่ะ รสชาติเขาจะนิ่ง รสชาติก็จะกลมกล่อมไม่โดดไปทางใดทางหนึ่งนะคะ จะไม่เหม็น กระเทียมไม่เหม็นพริกขี้หนูค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปเลยค่ะ1ช้อน 1ช้อนครึ่งนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็จะ หอมมากๆค่ะ ตำหรือบดให้มันเข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนนะคะ แล้วก็มะนาวอีก3ช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ มะเขือพวงไปบี้สัก ประมาณ10เม็ดนะคะ บี้เราใส่ตอนนี้จะทำให้มะเขือไม่ดำนะคะ แล้วก็จะทำให้ น้ำพริกเรารสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ขอชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่ารสชาติประมาณไหน การทำอาหารนี่ต้องชิมรสชาตินะคะ ชิมเรื่อยเติมไปเรื่อยก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการค่ะ เติม มะนาวไปอีก1ช้อนนะคะ แล้วก็เติม น้ำปลาไปอีก ครึ่งช้อนค่ะ เป็นใช้น้ำปลาช้อนครึ่งนะคะ อันนี้รสชาติก็ อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็รสชาติก็แซ่บมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วแดงก็จะเอาน้ำต้มสุกนะคะ เอาน้ำต้มสุก มาล้างครกด้วยนะคะ คนโบราณก็บอกว่าถ้า ใช้ น้ำล้างครกด้วยเนี่ยก็จะทำให้ น้ำพริกเราอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกกะปิรสแซ่บ แซ่บมากๆเลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว แต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะ โรยด้วยพริกขี้หนู แล้วก็มะเขือพวง แดงจัดผักเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผักต้มราดด้วยหัวกะทินะคะ แบบโบราณที่คุณยายก็เคยทำให้ทานนะคะ เขาจะใช้หัวกะทิราดผักต้มด้วยค่ะ วันนี้ทานกันเป็นถาดๆเลยค่ะ แดงชิมรสชาติแล้ว รสชาติแซ่บมากๆนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มนิดๆ ทานคู่กับไข่เจียวโบราณและปลาสลิดทอด และผักต่างๆนี่อร่อยสุดๆเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วย ทุกคนสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เคล็ดลับในการทำน้ำพริกกะปิให้อร่อยก็คือ อันที่หนึ่งการเลือกใช้กะปินะคะ ต้องใช้กะปิที่มีเกลือน้อย เขาจะเขียนไว้ข้างกล่องนะคะ ว่ามีกุ้งกี่เปอร์เซ็นต์ มีเกลือกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเลือกกะปิไม่ได้ กะปิทั่วๆไปก็ เราต้องชิมรสชาตินะคะ โดยทำให้สุกก่อน แล้วเราก็สามารถปรุงรสชาติได้ตามที่เราชอบนะคะ การตำน้ำพริกกะปิ ต้องใส่พริกขี้หนูกระเทียมกะปิตำพร้อมกันค่ะ รสชาติจะได้นิ่งกลมกล่อมไม่ทำให้ โดดไปทางใดทางหนึ่งนะคะ เคล็ดลับในการทำไข่เจียวโบราณนี่ง่ายมากๆค่ะ ทุกคนคงทำได้ แค่หั่นหอมแดงให้หนานิดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยจะทำให้ไข่นุ่มค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแดงด้วย และกดกระดิ่งจะได้เตือนนะคะ เมื่อแดงมีคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ